ตั้ม วิชญะ โต้ข่าวเป็นดาราตอหลอกเงินสาว ภรรยาเดือดเดี๋ยวฟ้องให้หมด จากกรณีเพจ Facebook เจ๊มอย108 V1 ได้ออกมาเผยถึงพฤติกรรมของอดีตดาราชายคนหนึ่งที่มีการใช้แอปหาคู่ชื่อดังในการนัดเจอกับผู้หญิง และได้มีการคบหากันก่อน ก่อนที่จะหลอกเอาเงินจากผู้หญิงคนนั้น และยังได้มีการคบซ้อนเกิดขึ้นอีกด้วย จนทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บอกใบ้อักษรย่อดาราตอทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปโยงถึงตั้ม วิชญะจารุจินดา จนเรียกว่างานเข้าเต็มๆ ล่าสุดทางด้านหญิงออนดวงพรชัยยารุ่งยศ ภรรยาของตั้ม วิชญะ ซึ่งถูกโยงในข่าวดังกล่าว ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดโต้แทนสามีโดยระบุว่า มั่วมาก อักษรย่อตอที่เป็นข่าวหลอกเงินผู้หญิงไม่ใช่พี่ตั้มนะคะ จะฟ้องให้หมด ใครมาพิมพ์ชื่อสามี และข่าวก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันอย่ามาปัญญาอ่อน หาว่าคบซ้อนไปแย่งเขามา นี่รู้ดีกันจัง เห็นเงียบๆไม่ว่าอะไรไปพูดเหม็นกันสนุกปาก เดี๋ยวก็ฟ้องให้หมด นอกจากนี้หญิงออนยังระบุแคปชั่นด้วยว่า ตอมีคนเดียวในประเทศไทยหรือไง ปัญญาอ่อนนะคนเม้นเนี่ย มาหาว่าเป็นพี่ตั้มได้ยังไง แล้วที่เม้นกันทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่ามีพี่ตั้ม มีแต่เรื่องเสียๆที่ไม่เคยออกมาพูดหรือมาแถลงข่าว เพราะว่าทุกเรื่องที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย เราสองคนเห็นเป็นเรื่องตลกทั้งนั้นเลยไม่อยากจะพูดถึง #มีบางคนชอบก่อกระแส ขณะที่ทางด้านตั้ม วิชญะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ที่เพจเจ๊มอย108 V1 ยืนยันด้วยตัวเองว่า เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่คิดว่าผมอักษรตอตระกูลบันเทิง 1. ผมไม่เคยเล่นแอปชมพู 2. ผมไม่เคยยืมเงินใคร 3. ถ้ามีใครที่ผมบอกว่ายืมเงินแสดงตัวพร้อมหลักฐานได้เลยครับ 4. ปล.ใครที่พิมพ์ชื่อผมและครอบครัว กรุณาจัดการกันด้วยนะครับ ผมไม่อยากมีปัญหาเยอะ ขอบคุณทุกคนครับ